สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูไบร์ทในหัวข้อทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกและเข่า เรามาดูนะคะว่าทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลนะคะด้วยอกและเข่านั้นเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกและเข่านั้นมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้อย่างไร จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนอธิบายความสำคัญเกี่ยวกับทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกและเข่าได้ 2. นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกและเข่าได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกและเข่า ต่อไปนะคะจะเป็นทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกนะคะ ก็คือการหยุดลูกฟุตบอลในอากาศด้วยหน้าอกนะคะ ใช้สำหรับการหยุดลูกฟุตบอลที่ลอยมาระดับหน้าอกขึ้นไป คือการหยุดลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกนะคะ ด้านหน้า การหยุดลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกนะคะ หลังจากลูกฟุตบอลตกลงสู่พื้นสนามแล้ว ผู้เล่นสามารถครอบครองลูกฟุตบอลเล่นต่อไปได้ทันที การหยุดลูกฟุตบอลในอากาศนะคะ ด้วยหน้าอกมีวิธีการหยุดดังนี้ 1นะคะ ยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมสายตามองลูกฟุตบอลตลอดเวลานะคะ ยืนเปิดส้นเท้า 2. แขนทั้งสองข้างงอและกางออก หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นรับลูกฟุตบอลที่ลอยพุ่งมา ใช้หน้าอกดันลูกฟุตบอลขึ้นสูงเล็กน้อย ลูกฟุตบอลนะคะจะกระทบนะคะตรงหน้าอกแล้วลอยขึ้นมาตรงบริเวณหน้านะคะเล็กน้อย 3. การหยุดลูกฟุตบอลที่ดี ลูกฟุตบอลต้องตกลงพื้นด้านหน้าอย่างนิ่มนวลนะคะ และสามารถเข้าไปครอบครองลูกฟุตบอลเล่นในจังหวะต่อไปได้ ต่อมา
เรามาดูคลิปวิดีโอกันนะคะว่าทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกนั้นเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย เห็นไหมคะ ลูกลอยลงมา สายตามองที่ลูกบอลแล้วพักอก เห็นไหมคะ ลูกจะกระดอนอยู่เหนือบริเวณหน้าเล็กน้อยนั่นเองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกลอยไป พักอกรับ เห็นไหมคะ ลูกจะกระดอนขึ้นมาเล็กน้อย
ต่อมานะคะ ทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยเข่าหรือขานั่นเองนะคะ คือใช้ในกรณีที่ลูกลอยมาสูงกว่าระดับเอว ใช้หน้าขาหยุดลูกไว้ โดยให้งอเข่ารับนะคะ ผ่อนแรง โดยลดต้นขาลงแล้วปล่อยลูกตกพื้นอยู่กับเท้านะคะ เพื่อครอบครองบอล โดยใช้แขนทั้งสองข้างและขาที่ยืนเป็นหลักช่วยในการทรงตัวนั่นเอง
ขั้นตอนทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยเข่าหรือขานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม สายตามองลูกฟุตบอลตลอดเวลา ให้ลูกฟุตบอลอยู่ด้านหน้า ยืนเปิดส้นเท้าและย่อเข่าเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เมื่อลูกฟุตบอลลอยตกลงมา ให้เคลื่อนตัวเข้าใต้ลูกฟุตบอล โดยที่ลูกฟุตบอลอยู่ทางด้านหน้า
ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ยกเท้าที่จะหยุดลูกฟุตบอลขึ้นมาให้หน้าขาตั้งฉากขนานกับพื้น โดยให้หน้าขาสัมผัสกับลูกฟุตบอล ในขณะที่ลูกฟุตบอลลอยอยู่ในอากาศระดับเอว ผ่อนแรงลูกฟุตบอลลงพื้นด้วยการปล่อยเท้าลงไปด้านหลัง และปล่อยลูกฟุตบอลลงพื้น ขั้นตอนที่ 4 การหยุดลูกฟุตบอลที่ดี ลูกฟุตบอลต้องตกลงพื้นด้านหน้าอย่างนุ่มนวล และสามารถเข้าไปครอบครองลูกฟุตบอลเล่นในจังหวะต่อไปได้
เรามาดูคลิปวิดีโอกันนะคะว่าทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยเข่าและขานั้นเป็นอย่างไร มาชมกันเลย นะคะลูกฟุตบอลลอยตกลงมาขาตั้งฉากขนานกับพื้นตกระหว่างเอวเห็นไหมคะระดับเอวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกฟุตบอลลอยตกลงมาสายตามองที่ลูกบอลขาตั้งฉากขนานกับพื้นตกลูกฟุตบอลจะตกบริเวณระดับเอว
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทักษะการครอบครองลูกฟุตบอลด้วยอกและเข่านะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถปฏิบัตินะคะได้อย่างถูกต้องนั่นเองสำหรับวันนี้คุณครูไบร์ทนะคะ มีความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ